สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงนำคณะกรรมการรางวัลนานาชาติมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลทัศนศึกษาสถานที่สำคัญในพื้นที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช
วันนี้เวลา 9:13 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนราชประชานุเคราะห์บ้านปลายแหลมตำบลแหลมตะลุมพุกอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชทรงนำคณะกรรมการรางวัลนานาชาติมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลและคู่สมรสทัศนศึกษาชุมชนบริเวณแหลมตะลุมพุกและความเป็นมาของการก่อตั้งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ จากเหตุการณ์เมื่อค่ำวันที่ 25 ตุลาคม 2505 เกิดพายุโซนร้อนชื่อแฮเรียสพัดผ่านตอนใต้ของไทยสร้างความเสียหายแก่ 12 จังหวัดภาคใต้ที่บริเวณแหลมตะลุมพุกมีผู้เสียชีวิตมากถึง
With a maximum wind speed of 95 kilometers per hour,
911 คน และสูญหายบาดเจ็บอีก หลายร้อยคนและกว่า
swept away nearly all houses
16,000 คน ไร้ที่อยู่อาศัย
that night.
เมื่อพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดช
In response, His Majesty King Bhumibol Adulyadej
มหาราชบรมนาถบพิตรทรงทราบและทรงเป็นห่วงผู้ประสบภัย
graciously ordered the Royal Thai Army radio station at Dusit Palace
ทรงพระ กรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถานีวิทยุอสพระราชวังดุสิต
to aid those affected
ประกาศเชิญชวนให้ผู้มีจิตศรัทธาบริจาคทรัพย์และสิ่งของเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้ยอดเงิน
by disaster.
11 ล้านบาทเศษและพระราชทานให้กระทรวงศึกษาธิการนำไปสร้างโรงเรียน 12 แห่งใน 6 จังหวัดภาคใต้ทดแทนที่
His Majesty regards as coming from the people,
พังเสียหาย ภายหลังพระราชทาน ชื่อว่าโรงเรียนราชประชานุเคราะห์
therefore as foundational capital personnel trust.
1 2 3 4 5 ถึง 12 ตามลำดับ เมื่อช่วยเหลือประชาชนในระยะแรกแล้วยังเหลือเงินอีก 3 ล้านบาทมีพระราชดำริให้นำเงินที่ประชาชนมีส่วนร่วมเป็นทุนประเดิมก่อตั้งมูลนิธิ
The mutual assistance between The establishment of the Ratchaprachanukroh Foundation,
พระราชทานนามว่า
he graciously placed his money royal patronage and assumed the distinguished role of the Foundation Royal Patron.
มูลนิธิราชประชานุเคราะห์มีความหมาย ว่า พระราชาและประชาชน อนุเคราะห์ซึ่งกันและกัน โรงเรียนราชประชานุเคราะห์บ้านปลายแหลมเดิมชื่อโรงเรียนบ้านประชาบาลตำบลปากพนังฝั่งตะวันออกตั้งขึ้นเมื่อปี 2496 ช่วงประสบเหตุวาตภัยเสียหายทั้งหลังต้องใช้ศาลาชั่วคราววัดสุเทพธาราเป็นที่เรียนเมื่อสร้างอาคารเรียนเสร็จได้รับพระราชทานนามว่าโรงเรียนราชประชานุเคราะห์บ้านปลายแหลมปัจจุบันมีนักเรียนชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 รวม 113 คนบริหารงานและพัฒนาผู้เรียนตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวน้อมนำศาสตร์พระราชามาปรับใช้เพื่อผลิตนักเรียนที่มีคุณภาพและเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม โอกาสนี้ทรงเยี่ยมประชาชนที่เคยประสบวาตภัยแฮเรียสยังคงอาศัยอยู่ในพื้นที่ส่วนใหญ่อายุมากกว่า 80 ปีมีระบบการเตรียมความพร้อมแจ้งเตือนภัยผ่านเสียงตามสายและกลุ่มไลน์รวมถึงมีอาคารเรียนที่ออกแบบให้ป้องกันภัยพิบัติใช้พักอาศัยได้และมีศูนย์พักพิงอุ่นไอรักอยู่ห่างออกไปประมาณ 30 กิโลเมตรรองรับผู้ประสบภัยได้กว่า 1,000 คน จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปชายหาดหน่วยพิทักษ์ป่าแหลมตะลุมพุกตั้งอยู่ในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าแหลมตะลุมพุกสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 5 กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเป็นป่าชายเลนพื้นใหญ่ที่อุดมสมบูรณ์เป็นที่อยู่อาศัยและแหล่งอาหารของสัตว์ป่าคำว่าตะลุมพุกมาจากชื่อปลาซึ่งอดีตพบมากบริเวณนี้ รัชกาลที่ 5 เคยเสด็จพระราชดำเนินยังแหลมตะลุมพุกเมื่อปี 2432 ลักษณะเป็นสันทรายยื่นยาวออกไปในทะเลคล้ายพระจันทร์เสี้ยวเรียกสันทรายนี้ว่าสันดอนทรายประชาชนส่วนใหญ่ทำอาชีพประมงชายฝั่งและทำนากุ้ง แหลมตะลุมพุกมีหาดทรายขาวสะอาดต้นสนเป็นแนวยาวสวยงามเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและแหล่งศึกษาเส้นทางธรรมชาติด้วย ต่อจากนั้นทรงนำคณะเยี่ยมชมโครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังอันเนื่องมาจากพระราชดำริตั้งอยู่ที่ตำบลหูล่องอำเภอปากพนังเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งขึ้นเมื่อปี 2521 เพื่อช่วยเหลือราษฎรที่ประสบภัยธรรมชาติทำการเกษตรไม่ได้ผลต่อมาปี 2551 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปพื้นที่โครงการและมีพระราชดำริด้านต่างๆเพิ่มเติมเรื่อยมาทำให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเห็นผลสำเร็จของการปรับปรุงดินเปรี้ยวตามทฤษฎีแกล้งดินทำให้ปลูกข้าวทำเกษตรได้ สงวนอนุรักษ์พื้นที่ป่าต้นน้ำให้คงความสมบูรณ์ รักษาพื้นที่ป่าชายเลน ฟื้นฟูป่าพรุ สร้างเขื่อนป้องกันการกัดเซาะชายฝั่ง ทำแนวกันไฟ ใช้งานวิจัยเทคโนโลยีนวัตกรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น ช่วยเพิ่มผลผลิต สร้างมูลค่าเป็นเกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่นที่ปลอดภัย มีแปลงสาธิตเกษตรทฤษฎีใหม่ พอเพียงนี้ก็พอ ใช้หลักจัดการดิน น้ำ ให้พึ่งพาตนเองได้ในพื้นที่ขนาดเล็ก แปลงเกษตรผสมผสานปลูกกล้วย ส้มโอทับทิมสยาม มะพร้าวและอินทผลัม ทดลองเลี้ยงเพาะพันธุ์ปลาดุกลำพันธ์ ปลาพื้นถิ่นป่าพรุใกล้สูญพันธุ์ เป็นปลาเศรษฐกิจได้ เลี้ยงไก่พื้นเมืองอารมณ์ดีพันธุ์ศรีวิชัย พัฒนาสายพันธุ์จากไก่คอลอนและไก่พื้นเมือง ปลูกป่าจากกว่า 3,000 ไร่ ได้น้ำตาลน้ำหวานหรือน้ำผึ้งไซรัป น้ำส้มจากและน้ำตาลจากชนิดผง วันนี้สาธิตทำน้ำตาลต้นจากขนมและผลิตภัณฑ์จากพันธุ์ข้าวพื้นเมืองหรือเพิงข้าวปากพนังและสาธิตทำขนมลาขนมไทยโบราณของภาคใต้ใช้ในงานประเพณีศาสตร์เดือน10เป็นสัญลักษณ์แทนเครื่องนุ่งห่มเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษ โครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังมีพื้นที่ดำเนินงานกว่า 2 ล้านไร่ครอบคลุมจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงและสงขลามีตำหนักประทับแรมเฉลิมพระเกียรติอำเภอปากพนังที่ประชาชนลุ่มน้ำปากพนังและจากทั่วประเทศร่วมใจกันสร้างตามโครงการสร้างบ้านให้พ่อแสดงถึงความจงรักภักดีของชาวไทยที่มีต่อในหลวงรัชกาลที่ 9โอกาสนี้ทรงนำคณะเยี่ยมชมประตูระบายน้ำอุทกวิภาสประสิทธิ์นามพระราชทานหมายถึงความสามารถแบ่งแยกน้ำจืดน้ำเค็มได้สำเร็จ พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานแนวพระราชดำริให้กรมชลประทานก่อสร้างขึ้นเพื่อป้องกันน้ำทะเลไม่ให้ไหลย้อนเข้าไปในแม่น้ำปากพนังและระบายน้ำหลากสู่ทะเลในช่วงฤดูฝนรวมถึงมีระบบกระจายน้ำเพื่อการเกษตรในพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังเริ่มใช้งานปี 2542 มีช่องระบายน้ำ 10 ช่องบริหารจัดการอย่างสมดุลเอื้ออำนวยให้ใช้ทรัพยากรธรรมชาติในลุ่มน้ำปากพนังเกิดประโยชน์สูงสุดและยั่งยืน เวลา 15:20 น.เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรตลาดร้อยปีปากพนังนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนปากพนังเป็นมัคคุเทศก์2ภาษากราบบังคมทูลบรรยายประวัติความเป็นมา ตลาดตั้งอยู่บริเวณท่าเรือข้ามฟากฝั่งตะวันออกของแม่น้ำปากพนังเป็นตลาดไม้เก่าแก่ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5เคยเป็นศูนย์กลางการขนส่งสินค้าทางน้ำเช่นอาหารยารักษาโรคกับประเทศเพื่อนบ้านซึ่งลูกหลานชาวจีนที่บรรพบุรุษอพยพมาอาศัยอยู่ที่นี่ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สถาบันพระมหากษัตริย์ทรงเมตตาให้เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารสร้างครอบครัวมีฐานะมั่นคงและร่วมกันจัดตั้งชมรมตลาดร้อยปีปากพนังเพื่อสร้างความสามัคคีพัฒนาชุมชนและอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมให้คนรุ่นหลัง ในการนี้ทรงเยี่ยมราษฎรชาวปากพนังและจากอำเภอใกล้เคียงที่มารอเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จตลาดแห่งนี้มีอาคารสถาปัตยกรรมเด่นอายุกว่า 120 ปีที่นกนางแอ่นเข้ามาทำรังสร้างรายได้จนถึงปัจจุบันสินค้าในตลาดส่วนใหญ่จำหน่ายอาหารทะเลสดและแห้งนิยมซื้อเป็นของฝากเช่นขนมเปี๊ยะขนมลาลังนกจำปาดะส้มโอทับทิมสยามและลองกอง จากนั้นทรงนำคณะเยี่ยมชมโรงพยาบาลปากพนังเดิมเป็นสุขศาลาให้บริการมาตั้งแต่ปี 2471 พัฒนาและยกระดับเป็นโรงพยาบาลชุมชนปี 2520 ปัจจุบันเป็นโรงพยาบาลชุมชนแม่ข่ายขนาดกลาง 105 เตียง ในช่วงที่เกิดเหตุการณ์พายุโซนร้อนแฮเรียตพัดถล่มในพื้นที่อำเภอปากพนังนั้นโรงพยาบาลปากพนังเป็นศูนย์กลางดูแลรักษาผู้บาดเจ็บและผู้ได้รับผลกระทบแม้ว่าจะมีข้อจำกัดแต่บุคลากรต่างทุ่มเทช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มกำลังนอกจากการรักษาพยาบาลแล้วโรงพยาบาลยังมีส่วนร่วมฟื้นฟูสุขภาพจิตดูแลผู้สูญเสียบ้านเรือนหรือญาติพี่น้องจากภัยพิบัติ ในโอกาสที่ทรงนำคณะกรรมการรางวัลนานาชาติมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์ทัศนศึกษาสถานที่สำคัญของจังหวัดนครศรีธรรมราชครั้งนี้ทำให้เห็นถึงความเป็นมาของเมืองนครศรีธรรมราชอู่อารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยประวัติความเป็นมาของการจัดตั้งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ที่เกิดจากการอนุเคราะห์ซึ่งกันและกันของพระราชาและประชาชนความสำคัญของสถานพยาบาลในการดูแลสุขภาพประชาชนรวมถึงผลสำเร็จของการดำเนินโครงการพัฒนาลุ่มน้ำปากพนังอันเนื่องมาจากพระราชดำริการเดินทางไปเยี่ยมชมสถานที่จริงช่วยให้ได้ประสบการณ์ตรงเปิดมุมมองใหม่ๆจากการสังเกตและมองเห็นด้วยตนเอง
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพวงมาลาเนื่องในวันที่ระลึกทหารผ่านศึกเกาหลีประจำปี 2567 วันนี้เวลา 9:44 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพวงมาลาเนื่องในวันที่ระลึกทหารผ่านศึกเกาหลีประจำปี 2567 ณ อนุสาวรีย์ทหารผ่านศึกเกาหลีค่ายนวมินทราชินีกรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ในการนี้ผู้แทนพระองค์วางพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี นอกจากนี้มีผู้แทนส่วนราชการหน่วยงานทูตทหารต่างประเทศร่วมวางพวงมาลา สงครามเกาหลีเกิดขึ้นปี 2493 องค์การสหประชาชาติได้ร้องขอให้ประเทศสมาชิกเข้าร่วมรบเพื่อยุติความขัดแย้งระหว่างเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ ไทยเป็นประเทศแรกที่ส่งกำลังพลเข้าร่วมรบกับกองกำลังของสหประชาชาติณสมรภูมิเกาหลีและสร้างวีรกรรมทำการรบอย่างกล้าหาญเด็ดเดี่ยวและสละเลือดเนื้ออย่างสมเกียรติ เพื่อธำรงไว้ซึ่งสันติสุขและเสรีภาพของประชาชนทั่วโลกในครั้งนั้นมีกำลังพลเสียชีวิต 136 นาย รัฐบาลจึงสร้างอนุสาวรีย์ทหารผ่านศึกเกาหลีขึ้นณค่ายนวมินทราชินีจังหวัดชลบุรีเพื่อให้รำลึกถึงวีรกรรมของทหารไทยในสงครามเกาหลี องคมนตรีเชิญสัญญบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระสงฆ์ที่วัดปทุมวนาราม